ใช่ ฉันเอง
เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ แปลกจริงแฮะ ดาราสาวอย่างหนิงเอ๋อมาทำอะไรที่นี่กันนะ
นายยังจำคนที่นายจัดการเมื่อคราวก่อนเพื่อช่วยพวกเราได้ไหม ตอนนี้สายของเราบอกว่าเขามาปรากฏตัวอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ
ราชามังกรดำ แต่ว่าเราก็เพิ่งจัดการเขาไปเมื่อไม่นานนี่เอง จะเป็นไปได้ยังไงที่เขาจะปรากฏตัวที่นี่อีกครั้ง ยกเว้นแต่ว่า
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะนั่นใช่คุณหนิงเอ๋อที่เป็นดาราสาวหรือเปล่านะ
เออ ใช่นั่นแหละคุณหนิงเอ๋อดาราสาวที่พี่ชูช่วยชีวิตเอาไว้นะและเธอก็ยังตอบแทนพี่ชูด้วยการบอกรักด้วยละ
ใช่คุณจริงๆด้วย คุณหนิงเอ๋อ คุณหนิงเอ๋อครับ ในที่สุดผมก็ได้เจอตัวเป็นๆของคุณสักที คุณดูสวยกว่าในทีวีเยอะมากเลยล่ะครับ ผมนี่เป็นแฟนคลับตัวยงของคุณเลย คุณคือเน็ตไอดอลของผม คุณดูสวยกว่าในทีวีมากเลยนะครับ
แกทำบ้าอะไรนะกลับมานี่เลย แกกล้าทำท่าทุเรศต่อหน้าสาวสวยแบบนี้ได้ยังไง ว่าแต่ทำไมพวกมันถึงได้มาที่นี่กันล่ะ
คือว่าคนนี้เขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เมื่อคราวก่อนที่เขาส่งคนมาเพื่อจะลักพาตัวฉัน หลังจากนั้นพ่อของฉันก็เลยส่งคนไปติดตามพวกเขาเพื่อหาเบาะแสน่ะ แต่ว่าการติดตามนั้นเป็นไปได้ยาก เพราะราชามังกรดำอยู่ห่างจากที่นี่มาก แต่เมื่อไม่นานมานี้ พวกเราก็ได้รับเบาะแสมาว่า พวกเขาจะปรากฏตัวกันที่นี่เพื่อทำข้อตกลงน่ะ
ข้อตกลง เธอรู้ไหมว่าข้อตกลงนั้นคืออะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดูท่าแล้วภารกิจนี้จะมีตัวแปรมากมายกว่าที่คิด หนิงเอ๋อเราบังเอิญเจอกันจริงๆ หรือว่าเธอมีแผนอะไรซ่อนอยู่กันแน่
นี่ซูฮันพ่อแม่ของฉันเชิญนายไปที่บ้านด้วยล่ะ ท่านอยากตอบแทนนายที่นายช่วยชีวิตฉันเอาไว้น่ะ
ก็ดีนะ แต่ฉันว่าเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่า
ผมขอไปด้วยคนนะครับ
พี่ชูนั่นมันเจ๊ผมแดงนี่ครับกำลังสู้อยู่กับใครเนาะ นี่เธอกำลังสู้อยู่กับใครเนาะ
บุคคลที่ต้องสงสัยยังไงล่ะ
เธอคงไม่ได้ลืมอะไรไปหรอกนะ อาจารย์บอกว่าถ้าเจอบุคคลที่ต้องสงสัยนะให้รีบรายงานเลยไม่ใช่หรือไง อย่าเอาแต่ใจนักสิ เดี๋ยวพวกเราก็เดือดร้อนกันหมดหรอก
อาจารย์ไม่ได้บอกว่าห้ามเราต่อสู้นี่ จริงไหม
เออ มันก็จริง ถ้าเกิดว่าเธอสามารถชนะได้ มันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ
ฉันชนะอยู่แล้ว จ้า
เอาเราพอแค่นี้ละ เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ฮะ
ระดับพลังของคุณนะผมมองออกหมดแล้ว คุณเอาชนะผมไม่ได้หรอกนะ